ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Vista และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราอีกครั้ง วันนี้เราจะมารีวิวรุ่นที่น่าสนใจมากๆสำหรับผู้ที่หลงใหลในการเดินทางและชีวิตแบบแคมปิ้ง กับ Kia Camper รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รุ่นที่ผสานแนวคิดยานยนต์กับบ้านเคลื่อนที่ในคันเดียว พร้อมฟีเจอร์ล้ำยุคสมรรถนะที่โดดเด่นและแนวทางการวางจำหน่ายในตลาดทั่วโลก Kia Camper สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้มีรูปทรงที่ดึงดูดสายตา มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย พร้อมผสมความแข็งแรงสำหรับการใช้งานบนเส้นทางที่หลากหลาย ตัวถังอาจใช้วัสดุอลูมิเนียมและคอมโพสิตผสมเพื่อให้ลดน้ำหนักโดยรวม ขณะเดียวกันยังรักษาความแข็งแรงในจุดรับแรงสำคัญ หลังคาอาจติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บางๆ เพื่อช่วยเติมไฟให้กับระบบภายในตอนจอด แผงเลื่อนหรืออุปกรณ์เสริมบางส่วนอาจออกแบบให้ยืดขยายได้เมื่อจอดแคมป์เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งาน ภายใน Kia Camper สองพันยี่สิบหก ถูกจัดวางอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ใช้งานได้ครบถ้วน ทั้งการพักผ่อนและพื้นที่อเนกประสงค์พื้นที่ที่นั่งอาจปรับเปลี่ยนเป็นเตียงได้ โต๊ะอเนกประสงค์พื้นที่เก็บของซ่อนหลากหลายจุด ห้องครัวขนาดกระทัดรัดอาจรวมเตาไฟฟ้าแบบอินดักชัน อ่างล้างจานและตู้เย็นขนาดเล็กพร้อมช่องระบายอากาศและระบบปรับอากาศแบบประหยัดพลังงาน ช่วยให้ภายในเย็นสบายแม้อากาศภายนอกจะร้อน ช่องชาร์จไฟและเต้ารับไฟฟ้าหอไลจุดช่วยให้เชื่อมต่ออุปกรณ์ได้สะดวก ในด้านสมรรถนะ Kia Camper รุ่น สองพันยี่สิบหก มีโอกาสสูงที่จะใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าหรือไฮบริดเพื่อให้ได้ความประหยัดพลังงานและปล่อยมลพิษต่ำ ตามแนวทางของเกียที่กำลังขยายในแนวรถเชิงพาณิชย์และรถสันทนาการ Kia พี บี วี แพลตฟอร์ม Kia พี วี ห้า ที่ถูกพัฒนามาเพื่อเป็น อี วี Van อาจถูกดัดแปลงให้เป็นแบบ camper ได้ซึ่งเป็นแนวทางที่เกียกำลังผลักดันสำหรับสมรรถนะคาดว่า Kia Camper สองพันยี่สิบหก จะให้ความเร็วสูงสุดที่เพียงพอสำหรับการเดินทางทางไกล พร้อมแรงบิดที่ตอบสนองดีตั้งแต่ต้นทาง แบตเตอรี่ที่ติดตั้งอาจให้ระยะการใช้งานในตัวเมืองและถนนทางหลวงได้หลายร้อยกิโลเมตร ระบบชาร์จเร็วจะเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้สามารถเติมพลังงานได้อย่างรวดเร็วในจุดบริการ ระบบกันสะเทือนและช่วงล่างของ Kia Camper จะถูกออกแบบให้รองรับการบรรทุกผู้โดยสารและสัมภาระได้อย่างมั่นคง อาจใช้โช้คและสปริงที่ปรับจูนให้ยืดหยุ่นทั้งทางเรียบและทางขรุขระ พวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำในการควบคุม เบรกดิสทั้งหน้าและหลังพร้อมระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินเป็นองค์ประกอบร่วมกันที่ช่วยให้ความปลอดภัยในทุกสภาวะการขับขี่ หนึ่งในฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากสำหรับ Kia Camper สองพันยี่สิบหก คือระบบ Auto Hold ฟังก์ชันนี้ช่วยให้รถอยู่ในสถานะหยุดนิ่งได้ โดยไม่ต้องทิ้งเท้าไว้ที่เบรก เมื่อรถหยุดสนิทเช่นรอสัญญาณไฟแดงระบบจะล็อกเบรกให้อัตโนมัติ และเมื่อผู้ขับแตะคันเร่งรถจะปลดล็อกเบรกและเคลื่อนตัวต่ออย่างนุ่มนวล ฟีเจอร์นี้เหมาะกับการใช้งานในเมืองหรือการจอดรอสัญญาณ ไร้ความกังวลเรื่องรถไหลและช่วยลดความเมื่อยล้าของผู้ขับ ในด้านระบบช่วยเหลือผู้ขับ Kia Camper สองพันยี่สิบหก อาจมาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยเช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและอาจมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การเคลื่อนรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น ในส่วนขององค์การวางจำหน่าย Kia Camper สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดที่ให้ความสำคัญกับไลฟ์สไตล์ผจญภัย เช่นยุโรปออสเตรเลียญี่ปุ่นและบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกียอาจวางจำหน่ายแบบจำกัดในบางรุ่น และเน้นตลาดผู้ใช้ที่มองหารถ อาร์ วี ขนาดกระทัดรัดที่ใช้งานได้จริงราคาจับต้องได้ ราคาจำหน่ายอาจแตกต่างกันตามรุ่นย่อย อุปกรณ์เสริม และตัวเลือกการตกแต่ง รุ่นย่อยอาจมีความแตกต่างในเรื่องของขนาดแบตเตอรี่ อุปกรณ์ภายในเช่นระบบเสียงชั้นหลังคาซันรูฟระบบเครื่องเสียงพรีเมียม และชุดตกแต่งภายในพิเศษ เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเลือกตามงบประมาณและความต้องการของตนเอง โดยรวม Kia Camper สองพันยี่สิบหก เป็นรุ่นที่รวมองค์ประกอบต่างๆ ไว้อย่างลงตัวทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและฟีเจอร์ออโต้โฮที่ช่วยให้การใช้งานจริงในเมืองสะดวกขึ้น รุ่นนี้มีศักยภาพสูงในการตอบโจทย์กลุ่มผู้ที่รักการเดินทางอิสระและแคมปิ้งแบบพกพา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมการรีวิวเชิงการศึกษาเกี่ยวกับ Kia Camper รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กับช่อง Car Vista หากคุณชื่นชอบหรือสนใจติดตามเนื้อหาเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาด